สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บัม
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับช่างโลดคือเก่าครับผม สองสามมือมานี่เห็นหนูแลนแตกสวดสวดอยู่ครับพี่น้อง ก็เลยสิหาวิธีมาดักลองเบิงโอ้ยมาใส่กรงหนูครับ ใส่กรงหนูไว้ใส่บุ ลืมหมองแล้วล่ะครับ แล้วหาก่อน หาบ่เห็นอยู่ใส่น้อ บ่แม่นเขาลักหรอบ่เนาะ คือบ่เห็น อืม ว่ามันใส่ไว้ แถวนี้นะ
เห็ดขม
เด้อพี่น้องเด้อ สิได้หนูบ่ อ่า เห็น หนูแลนอยู่จวดจวดอยู่ โอ้ย ใส่ไว้ใส่น้อสันเนาะ บ่เห็นเนาะ บาดนี้เนาะ โอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง อ้าวฮ่าฮ่า
หนูหนูหนู
ตัวอะไรเนี่ยห้วย โอ้ ฮะ เอ้ยอะ
หนู
เอ้ย
ได้หนู หนูสองตัว
เอ้ย
หนูตัวเดียว
เออตัวเดียว นาน
กระรอก
กระรอกวะเนี่ย
เขา เขาคือกระรอก
โอ้เขาคือกระรอก โอ้
เขาได้กินอาหารมาทุกวัน
โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องบาทเนี่ยโอ้ย บาทเนี่ยล่ะสั่งโหลดเสียไปเลี้ยงบาทเนี่ย อ่าเลี้ยงหัวอาหารดีๆขุนตัวใหญ่ๆออกแม่แพ้ลูกละบาทเนี่ย
ไฟมันลงน้ำบ่เข้า ออกแม่แค่ลูก
ขายครับบาทเนี่ย
ได้ประโยชน์
<laughs> เออ
ทุกผล
นี่ครับโอ้ อย่าไปเปิดได้อย่าไปเปิดได้
เอาเองเอาเองกระตึงตึงตึงไม่ได้
เปิดได้ มันคือตัวอะไรนะบอกสิ เอา
มันคือตัวกระรอก
แมนบ่
กระรอก
แมนอยู่บ่ โอ้
หา หายัง
เอาละครับบาทนี้เอา บาทนี้
หาใบไม้
เอาขึ้นเมื่อเถียงกันครับบาทนี้โอ้ยุงหลายครับพี่น้อง ยุงหลาย
เร็ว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  เร็วกินเร็วกินเร็วกิน
อืม โอ้ ตัวผู้ตัวเนี่ย
พอโหลดว่างไว้ดูว่างไว้
ตัวผู้ อ้าวมื้อนี้น้ำแห้งมายามตรงครับพี่น้อง น้ำฝนบ่ตก สามสี่มื้อแล้วครับ น้ำแห้ง น้ำแห้งขอดเลยครับผม ก็เลยสิมาเห่อตรงลองเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ อุ้ย ปลาคอตัวนั้นเท่า อู้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันบืนลงเลยเนาะ
อือหื อ
กุ้งก็มี
อู
ป้ลาดุก
พุ่นน่ะ ปลาคอกับปลาดุก
บ่ได้เบิ่งหลายมื้อเนาะฝน้บ่ตกเนาะ
โอ กุ้งก็มีบาทนี่ โอ้โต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 พุ่นน่ะอยู่ทางใต้ก็มีเท่า ไปเลยบ่
อืม
อ๋อโต อืม
คันฝนบ่ตกก็บ่ได้มาเบิ่ง
โอ้เนื่องจากว่า บ่ได้มาส่องเบิ่งหลายมื้อแล้วครับเพราะว่าบ่บ่มีน้ำอะนะ อิหยัง ตัวหนึ่งอยู่พุ่นบ่
บ่ น้ำแห้งคล่องๆ น้ำบ่ไหล
อืม โอ้ยกุ้งคือหลายแท้เนาะ
กุ้ง เอาเอาไปใส่บ่อไว้
โอ้ กุ้งหลายคักโอ้ยมันก็ตายหมดแล้วเนาะ
บ่ตายเลี้ยง
มาเลี้ยงกุ้งฝอยบ่นี่แหม เลี้ยงกุ้งก้ามกรามพู้นยามมันสิได้ขาย กุ้งฝอยบ่อึดบ่อยาก เออพี่น้อง พามาเบิ่งทาง ก้นโต่งพี่ครับ หม้องมันสิขอนครับบาดนี้เอ้ยพู้นน่ะ อ้ายปลา ปลาคอใหญ่ก็มี
อ้าว
พู้นน่ะ
มันคือลง
พู้นน่ะพู้นน่ะ
ฝนบ่ตกมันคือลงได้จั่งใดมันบืนกระโดดลง อากาศเริ่มเย็นเนาะ
อันนี้
อากาศเริ่มเย็นสิเข้าหน้าหนาวละ
แสดงว่าเหลือจาก เหลือจากปากนกปากกาเด้นี่เนาะ พอเห็นนกมาเฝ้าอยู่ตัวหนึ่ง ย่างมายามใดนี่บินตรึ้อออก
นกเจ้าขาวบ่
เอ้ นกเจ้าย่างมายามใดก็ บินเจยเจิดหนีแล้วก็ได้นี่เห็นบ่ขนนก
<laughs>
ใช้เบิ่งดู
โอ้ตัวงามงามเนาะ
โอ้ พู้นน่ะ ปาดโถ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  โอ้ มีแนวกินแลงแล้วครับพี่น้องมื้อแลงนี่
เต็มเลย
อื้อหือเฮ็ดหยังกินดีเท่าพู้นน่ะ ไปบาดนี้
มันก็ต้องแกงแกง
เอาละครับพี่น้องหลังจากยามลีแล้วแล้วก็ พอดี ผมยกเครื่องปั่นไฟไปให้พ่อเฒ่าตาเบิ่งครับผม เพราะว่าพ่อเฒ่าตาเนี่ยเพิ่นสิเก่งครับผมในเรื่องเครื่องยนต์กลไกเครื่องทำไฟโรงสีน้อยนี่พ่อเฒ่าตาเราถนัดครับ โอ้ ความสามารถหลากหลายพ่อเฒ่าตานี่ก็ได้ เถียงเพิ่นกับเถียงผมก็อยู่บ่ไกลกันครับ ห่างกันประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆนี่ละ อ่าผม
มันเตะบ่พ่อเฒ่า
มาหาเพิ่นก็โหเพิ่นเลี้ยงห่านเด้พ่อเฒ่าตานี่ก็ได้
เออ
พุ่นน่ะขาวสะอาดเลยห่านเพิ่น
โอ
เพิ่นเลี้ยงไว้อั่นเป็นยามครับผม
้ อื
แขกไปไทมาก็สิฮ้องเอกอากเอกอากเอกอาก
ม
อ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ในสวนเพิ่นก็สิได้ยินเนาะก็สิได้รู้ว่าแขกไปไทมา
โอ้ขนขาวสะอาดงามดีเลยเนาะ จับแน่จับแน่ จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย โอ้ อืม
ครับนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของแม่ใหญ่สอนกับช่างโลดครับผม ค่ำมาแลงมากะเกลือเป็ดเกลือไก่คือเก่าครับผม เลี้ยงไว้ที่แรกกะมันกะน้อยๆหนึ่งดอกครับเลี้ยงไว้บ่กี่โตสี่โตห้าโตนี่ละ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปเดือนผ่านไปสองเดือนสามเดือนสี่เดือน จนถึงคุมื้อนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูกครับผม ก็มีหลายรุ่นครับ ก็มีแต่ไก่บ้านๆนี่แหละครับ มีแต่ไก่พันธุ์พื้นบ้านนี่ละ อ่าโตผู้ก็หลาย โตแม่ก็หลายครับมีทุกรุ่นรุ่นน้อยไปจนถึงรุ่นใหญ่ อ่าส่วนรุ่นใหญ่เพิ่นก็กินหลายแน่ อ่ารุ่นน้อยก็บ่เท่าใดครับผมนี่ก็ครับ เลี้ยงไว้ซอยถ้าเกี่ยวข้าวเลี้ยงไว้ซอยถ้าดำนาครับผม อ่าตัวใดมันดื้อมันหยังกะ อ่าแม่ใหญ่สอนเพิ่นก็สิ อ่าจัดการอบรมสั่งสอน <laughs> นี่แหละครับ เอ่อหมดหลายอยู่เดะอ่าช่วงนี้ก็มีแต่ข้าวปลายครับเนื่องจากว่าอาหารเสริมหมดครับ อ่ากล้วยหมักหมดครับช่วงนี้ ช่างโลดก็สิได้หา อ่าตัดลำกล้วยมาหมักใหม่อยู่ครับเพราะว่ากินดีครับ สูตรกล้วยหมักลำต้นกล้วยหมักเนี่ย ลำต้นกล้วยหมักนี่กินเพิ่นกินดีครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ก็ข้าวปลายแน่ข้าวสารน้ำนี่แหละครับห้ำแน่เป็ดก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ครับมื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆเด้อครับเด้อที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดีมาตลอดก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากไว้หนึ่งผลงานเพลงครับ เพลงดังในอดีตส่วนจะเป็นเพลงอย่างนั้นไปชมกันครับผม